สบายดีทุกคนมื้อนี้เฮ็ดจุ่มเพียกินเด้อพี่น้องเด้ หมู่คู่สิมาหาฮักฝนตกก็สิมาได้บ่มาบ่นี้จุ่มเพียกินเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้อง กำลัง
แซ่บหลายแซ่บหลายมื้อนี้นะ
เออ
เข้ากับบรรย
โอ้นพ่อครัว
เข้ากับบรรยากาศเลย
พ่อครัวสองคน
เข้ากับบรรยากาศเลย
ลูกเคยกับน้องเคย อันนี้ลูกชายผู้ที่สองเด้อ อนุเช็ดต้มไก่เด้อพี่น้องมีไก่ตัวหนึงพร้อมกระเจ้ามาให้ ผู้สิมากินนำกันและเพิ่นสิเอาเพิ่นสิมากินนำกันเพราะว่าบ่ได้อยู่หลายมื้อเนาะพี่น้อง น้องนุชสิให้เบิ่งต้นหมากอันนี้นุชกำลังเป็นเด้ เป็นหน่วยบักหลายหลายอยู่เด้อพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องหมากนี่มันหกแน่เพราะว่าสร้างก็เจ้ากำลังเฮ็ดเสาเฮือนเด้อพี่น้องเด้จะหกหกแน่เด้อเพราะว่าก็เจ้าเฮ็ดเสาอันนี้บ่ทันแล้วพี่น้อง นี่พี่น้องเห็นบ่ หมากอันนี้นุช นี่แต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ เป็นเส้นหน่วยใหญ่เด้อพี่น้องมื้อนี้สิสร้างสรรค์กันเพราะว่าอัน เฮาบ่ได้อยู่หลายมื้อเนาะเฮาไปบุญสงกรานต์เฮาบ่ได้อยู่เด้อพี่น้องก็เลยหมู่คู่อ้ายเอื้อน้อง บ้านใกล้เฮือนเคียงกันแหละมาลิ้นซุ่มแซวกันเด้อพี่น้องนี่ อืมพี่น้อง หน่วยบักใหญ่บักใหญ่ นุชบ่เห็นเด้นี่พี่น้องหากก็เห็นมื้อเช้านี้ก็คือว่าแล้วบ่สู้ได้อยู่ไปพุ่นมาบ่เห็นตอนไปยังเป็นดอกอยู่บัดก็บ่ได้เห็นมาตื่นเช้ามาอ้าว มากนี่คือเป็นหลายแท้ว่าซั่นพี่น้อง พี่น้องหากมันบ่ทันสุกเนาะพี่น้องเนาะนะ บ่หลาย ไปไปไปกินข้าวนำกันพี่น้องกินก่อนกับเจ้าเพราะกับเจ้าบ้านมาฝนตกแฮงตอนนี้นะ เนาะมืดเนาะเป็นฟ้าเป็นสีมืดๆ ผักกันน้อยได้ไปซื้อผักนี่เนาะ ตับตับหวานกินตับหวาน ตับหวานกินมาเด้อทุกคนเด้อมากินนำกันเด้อ
กินเก พี่ม่อนบ่กินล่ะ
มันบ่กินเพีย
เนี่ย
ตับหวานตับหวานเด้อ ก็ต้องจุ่มหลายบ่แซ่บ
ดิบๆเลย
อืมเพราะแต่มันอุ่นไง
สุดยอดสุดยอด
ลูกชาย ลูกเขย น้องเขย อืมน่ะ
เอาเนี่ยตกมา
คนไหน
ขนาดเนี้ย
กินดิบก็ได้ตัวหนึ่ง
อันนี้มันยังไง
มา
ให้คนนามั้ง
เอาตัวตัวหนาๆนะ
ก็วางไว้ให้เลยนะฟ้าหนักขายแล้วจะเอาไปกินเนี่ย
กินดิบลองมึงกันเด้อ เป็นกินวะ
ได้เลยเหรอ
อืม
สดๆใหม่ๆ
อืม ลองดูดิบดีกว่าเนาะ อืม ลองเลย
ลองดิบจากต้นมาดูแซ่บไหม
อืม
ยอด
อืมแซ่บแซ่บ
แล้วคนตัวถูกตับหวาน
เออ แซ่บกว่าตัวสุดแซ่บ
อ่าเอาละ
จะท้องเต้นยวมยำนะ
แล้วค่อยกิน แล้วค่อยเอา
กินน้ำกินน้ำ
มาเด้อมาเด้อตับหวานเด้อพี่น้องตับดิบเด้อนี่เห็นบ่
จุ่มมันนี่กันบ่ได้นัว
ซื้อ ซื้อมื้อเช้านี้
กินอ่อน
นะ
พระเจ้าซื้อมาให้ อืมแซ่บ ใส่มะมะละคมๆ แซ่บ อืมเอาเนี่ยมาแก้กันที่บ่
มาวางยาบ่ได้จอด
อืม แก้ข่าว สวยๆพอละพระเจ้าจังสิมาหา เจ้าของบ้านกินก่อน แค่กินน้ำลังเด้อ ซาหมดอดกินนะจ๊ะ นานมาเลยเด้อ อืมกินดิบแซ่บพี่น้อง แซ่บอ่ะ
แซ่บเลยเนาะ สุดยอดเลย ใส่กับบรรยากาศแบบนี้
ฝนตกไปปล่อยใช่เลยพี่น้องพัก ตามไปกินอ่ะ
เป็นตัวจ้ะ
มันก็เอาใส่ซีนมาเลย
อืม
เอากายหน้าหม้อก็ได้เลยเด้อพี่น้องไม่ต้องเอาลงหม้อ กายแป๊บเอาเอาผ่านหน้าหม้อก็ได้ละ
เชื่อจังเนาะ
อู้เหม็นหมดเลยหน้านี่
ดีผู้ชายฉันก็ยามมันมาด
เออไฟใส่ก็ไว้ใส่กับเจ้าข้างหัวอย่ามันตายอย่ามันมาก
สิ
อันนี้บ่ไหวยากพี่น้อง ลืมบอกแล้วเอาแต่คู่คันนาเนาะ
เนี่ยเขาว่าแล้วอันนี้ไว้ต้ม
เอาต้มตรงนี้ตัว
เอาไว้ต้มกินนี่นะ
แห้งหยาบต้มโดนละ
บ่ต้มจนเปื่อยไปแล้ว ต้มมาหลายเลย กินไม่ได้ดอก มันจะอื่นเลือด เหม็นขนาดนี้นะอายนี่คืออายเหม็นเนาะ
ก็บ่มานั่งทางนี้
กินที่แซ่บจนกินชุกสิบ่ จะแสงบ่นี้ออก แล้วไปซื้อผักใหม่ผักหน่อย น้องไผ่เน้นผักเนาะ ไผ่ก็เน้นแต่ซีน โดนๆกินเท่านึงกินหลายหลายก็บ่ดีกินลุบ่ดี ไม่มีเงินซื้อ กินดุแล้วบ่มีเงินซื้อนะพี่น้องมันบ่ดีนะ บ่มันบ่ดีย้อนหยังเด้ย้อนบ่มีเงินซื้อ อืมแซ่บ
ตั้มของมันหน่อยพวก เจ้าต้องให้หน่อยนะ
เนาะ บ่ ถ้าจะเอาเครื่องในเอาแต่ตับได้แล้ว ก็คิดว่าสิมีอันนั้น
อันนี้มันบ่เป็นกินอันนี้คันเอามาปรุง
อืม เอาตับเครื่องโลนะ กินสองโล ตับเครื่องโลเครื่องในโลนึงเพียโลนึง เพิ่มเศร้า เดี๋ยวความไปซื้อให้ เจอกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องกินกันเด้อบ๊ายบาย